พ่อแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เพื่อนเมตตาและก็โหวตให้หลานเนาะค่ะเนาะแล้วก็หลาก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อ
เออปีนี้ต้องบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็เตรียมความยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน ครับพ่อมีปีนี้มีอะไรบ้างที่พ่อตั้งใจฮะ
ปีนี้นะครับเป็นการปรับปรุงและเราก็นะครับก้าวสู่วิสัยทัศน์พัฒนาอย่างต่อเนื่องกับรูปแบบการแสดงแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมแสงสีเสียงครับแล้วก็ช่วงนี้เรามาแสดงในกทม
ครับ
เริ่มจากวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
กำลังใจนะครับแฟนๆหมอลำแฟนคลับนะครับฝากติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับเด้อ
ครับแล้วตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมครับมีการผลักดันวัฒนธรรมหมอลำครับให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยบ้านเราพ่อว่ายังไงบ้างครับกับประเด็นนี้
เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับทำให้หมอลำได้นะครับหลังจากที่หมอลำเราก็คือรักษาศิลปะวัฒนธรรมอีสานนะครับได้มีโอกาสนะครับเผยแพร่ไปทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะครับสาวน้อยแพงก็เป็นส่วนหนึ่งถือว่าดีใจภูมิใจกับนะครับหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ค่ะทางด้านของน้องอุ๋งอิ๋งรู้สึกไงบ้างในฐานะแบบว่านักร้องหมอลำคนรุ่นใหม่ด้วยอ่ะ
ก็
อืม
ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้การตอบรับจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ดีค่ะ
อืมโอเคค่ะยังไงก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นทั้งสองท่านโกอินเตอร์ใน festival ระดับหมอลำ
บอกเลยว่าเร็วๆนี้แน่นอน
ก็แน่นอนโอเคค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับอุ๋งอิ๋งและก็พ่อโจด้วยครับจากสาวน้อยเพชรบ้านแพ
ค่ะ
งนี
เดี๋ยวร่บกวนเดินทางนี้เลยค่ะ ค่ะ
ต่อไปฮะน้องแพรว
อีกท่านหนึ่งที่ว่าต้องเตรียมเสียงกรี๊ดต้องเตรียมแบบนวดหูไว้ด้วยเช่นกัน
เขาคือใคร
คนนี้ไม่เจอไม่ได้พลาดไม่เจอไม่ได้เขากรี๊ดให้แล้วโอเคค่ะ
น้องแจมพลอยไพลิน
โอ้ พี่แจมจะกรี๊ดแข่งหรือยังไงจะกรี๊ดแข่งพี่แจมจะกรี๊ดแข่งยอมไหม ไม่ยอมเอาโอเคเดี๋ยวแม่กรี๊ดให้แม่บอกแม่กรี๊ดให้ก่อนอื่นเดี๋ยวทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะแจมพลอยไพลินนะฮะมาครั้งแรกตื่นเต้นนิดนึงนะฮะ
โอ้
จริงๆต้องออกมานี่ต้องเต้นเลยนะฮะใช่เพราะว่าถ้าเดินมานิ่งๆนี่จะคันหูหน่อย
ต้องเต้นเลย เต้นเลยก็ได้นะคะเต้นไปแบบคุยไปได้
เต้นเลยนะ พูดทำไม
เต้นไปพูดไปได้รู้สึกไงบ้างเราเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงด้วย
ใช่แล้ว
ก็จริงๆก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะเพราะว่าเพิ่งมางานคมชัดลึกเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็รู้สึกว่าผู้ใหญ่เริ่มมองเห็นเรานะฮะก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
FC ทุกคนที่ร่วมโหวตจนมีชื่อเข้าชิงนะฮะขอบคุณค่ะ
FC เขามีทักไปไหมแบบว่าพี่แจมแบบว่าเป็นยังไงบ้างแบบจะได้เจอที่งานไหมนู่นนี่นั่นมีทักไปบ้างเอ่ยบ้างไหมเอ่ย
เขาบอกว่าจะทำให้ครูแจ๋มเดินพรมแดงให้ได้
โอ้
นี่น่ารักมาก
แปลว่าเขาทำสำเร็จแล้ว